รอครูรองานอยู่แต่ไม่รู้งานอยู่หนใด เธอจะส่งเธอจะส่งเมื่อไรเธอจะส่งเธอจะส่งเมื่อไรนัดครูไว้ทำไมไม่มา ครูอยากตรวจครูอยากตรวจงานเธออย่าให้เก้อชะเง้อคอยหานัดไว้แล้วก็ไม่เห็นมานัดไว้ก็ไม่เห็นมาอย่ารอช้ารีบส่งงานหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย รอครูรองานอยู่แต่ไม่รู้งานอยู่หนใด เธอจะส่งเธอจะส่งเมื่อไรฮึเธอจะส่งเธอจะส่งเมื่อไรนัดครูไว้ทำไมไม่มา ครูอยากตรวจครูอยากตรวจงานเธออย่าให้เก้อชะเง้อคอยหา นัดไว้แล้วก็ไม่เห็นมานัดไว้ก็ไม่เห็นมาอย่ารอช้ารีบส่งงานหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยทำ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 หน่อย